โอ้โห น่ากินมากเลย ร้านแซ่บบัก8แสน สไตล์ทุ่งนาปทุมธานีโอ้โหอาหารอีสานต้มผัดแกงทอด 300 กว่าเมนู เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าปิดเที่ยงคืน สั่งผ่านไลน์แมนรับออกร้านนอกสถานที่ โทร 0966289462 วันเกิดเนี่ยเขาลดค่าอาหารให้ 10% ไม่รวมเครื่องดื่มมีดนตรีสดทุกวัน 6 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งตั้งอยู่ในซอยโรงเรียนบางโพเหนือ อยู่หลังแมคโครปทุมธานี ใกล้แยกสันติสุขเมืองปทุมธานี ทั้งหมดนี้เป็นไฮไลท์ที่ผมสรุปมาให้แล้ว ต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติม เซตโปรโมชั่นอิ่มเต็มโต๊ะ1ใบเถา มีอาหารพร้อมเครื่องดื่ม มีดังต่อไปนี้ปลาทับทิมทอดกระเทียมเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดสุดพิเศษของร้าน
เมนูอะไรคะเนี่ย
เมนูลาบหมูทอดครับ โอ้โห น่ากินมากเลย แน่นด้วยสมุนไพร พร้อมชุดผักต่างๆ
รสเด็ด
คุณผู้ชมที่รักตำข้าวโพดไข่เค็ม อร่อยถูกใจกันทุกโต๊ะครับ <laughs> รสเด็ดจัดจ้าน อยากให้ลองตามรอยมาชิมครับ <laughs> และไม่อยากให้พลาดกับตำปูปลาร้าถาด
โอ้โหชอบมากเลยค่ะ
ชอบก็ตามรอยมาทานได้ครับ โอ้โหปลาร้าแซ่บนัว โอ้โห น่ากินมากเลย คุณผู้ชมครับข้าวผัดหมูถาด เสิร์ฟมาถาดใหญ่อิ่มจุกๆได้ทั้งครอบครัวครับ ข้าวนุ่มหอมอร่อยเคี้ยวละมุน
รสเด็ด
จานนี้ก็รสเด็ดครับหมูสามชั้นทอด หั่นมาขนาดพอดีคำทอดได้กรอบๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านรสเด็ดอร่อยฟินอิ่มสราน แล้วก็ไม่อยากให้พลาดกับเมี่ยงหมูสามชั้น
น่าอร่อยจังเลยค่ะ
อร่อยครับเสิร์ฟกันเกือบทุกโต๊ะ พร้อมขนมจีน น้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มเมี่ยงแซ่บบัก8แสน เป็นน้ำจิ้ม signature สูตรเฉพาะของทางร้าน เมนูเด็ดนี้ทานได้ทั้งครอบครัวเลยครับ เพราะเป็นชุดใหญ่อัดแน่นด้วยความอร่อยหลากหลายโอ้โหต้มแซ่บอร่อยเด็ดจัดมาแล้ว
โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ
เสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟอร่อยถูกใจทุกคน มีหมูและเครื่องสมุนไพรเต็มหม้อครับ คุณผู้ชมครับขอแนะนำเมนูที่เราเสิร์ฟกันเป็นเซตชุดใหญ่แบบนี้มาพร้อมๆกันเลยครับ
น่าอร่อยจังเลยค่ะ
เหมาะสำหรับมากันเป็นหมู่คณะทั้งครอบครัว มาดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากตำทะเลถาด
โอ้โหชอบมากเลยค่ะ
ยกทะเลมาไว้ในถาดแซ่บๆนัวๆอันนี้ก็รสเด็ดครับ
รสเด็ด
กระด้งแซ่บหลายใจ ในกระด้งนี้อัดแน่นด้วยความอร่อยแซ่บๆว้าว หอยแมลงภู่เสิร์ฟมาไซส์ใหญ่ กุ้งมันยำเยิ้ม หอยแครง ปลาแซลมอนครับว้าว มาพร้อมขนมจีน ปลาหมึกครับ คอหมูย่างครับ หมูสามชั้นหมูทอด ไก่ย่างครับ ส้มตำจานเด็ดนี้แซ่บด้วยน้ำปลาร้าครับ จัดมายั่วน้ำลายทะลุหน้าจอเลยครับ <laughs>
น่าอร่อยจังเลยค่ะ
อร่อยสิครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิม ขอแนะนำตำหลวงพระบาง เป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดีประจำร้านเหมือนกันครับ แซ่บถูกใจมาก คุณผู้ชมอยากให้มาลองแกงไข่ผำ บางคนก็เรียกว่าเป็นแกงไข่น้ำ ใส่เครื่องสมุนไพรหลากหลาย อยากให้มาลองครับ นี่ก็เป็นเมนู signature ของทางร้าน เมี่ยงหมูแซ่บบัก8แสน ทานกันได้ทั้งครอบครัวครับ คอหมูย่าง หมูสามชั้นลวก หมูทอดกรอบ ชุดขนมจีน แต่ละอย่างเด็ดๆ เห็นแล้วน้ำลายเล็ด น้ำจิ้มเมี่ยงแซ่บบัก8แสน น้ำจิ้มซีฟู้ด สุดท้ายครับ ไม่อยากให้พลาดกับเมนูกุ้งเต้น เสิร์ฟมาตัวเป็นๆ คลุกเคล้าอยู่ในเครื่องสมุนไพรยำแซ่บๆ มาดูบรรยากาศร้านมีดนตรีสดทุกวัน รับจัดเลี้ยงในร้าน วันเกิดลดค่าอาหาร 10%ไม่รวมเครื่องดื่ม มีทั้งห้องแอร์และ open air บรรยากาศร้านอยู่ติดทุ่งนาวิวธรรมชาติ ตกแต่งสวยงาม มีจุดถ่ายรูปเซลฟี่กันเยอะครับ ลมพัดอากาศปลอดโปร่งร่มรื่นเย็นสบาย มีหลายโซน มีหลายมุมครับ ร้านตั้งอยู่ในซอยโรงเรียนบางโพเหนือ อยู่หลังแมคโครปทุมธานี ใกล้แยกสันติสุขเมืองปทุมธานี ด้านนี้เข้ามาในซอยโรงเรียนบางโพเหนือ ตรงมาแล้วจะเจอร้านอยู่ซ้ายมือ ด้านนี้มาจากลาดหลุมแก้ว จะเจอร้านอยู่ขวามือ ก่อนออกปากซอยโรงเรียนบางโพเหนือ มีป้ายชื่อหน้าร้านเห็นชัดเจนแต่ไกล บรรยากาศร่มรื่นครับ และยังมีสาขาไทรน้อย ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เปิดทุกวัน 11 โมงครัวปิด 4 ทุ่ม วันหยุดจะแจ้งที่หน้าเพจ Facebook ของร้านครับ โทร 0641648882 มาดูเพจร้านที่สาขาปทุมธานี และเพจสาขาไทรน้อยนนทบุรี ขอบคุณครับ